สวัสดีค่ะพี่พิงน้องมาหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์กลับมาอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้ากลับมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 22 มีนาคม 2564 ซึ่งตรงกับวันจันทร์สีเหลืองนั่นเองค่ะพี่น้องคะวันทำงานลุยๆนะคะพี่น้องคะมีปัญหาอุปสรรคไม่ต้องกลัวนะคะทุกอย่างมีทางออกปัญหาทุกอย่างมีทางแก้นะคะอย่าลืมนะคะ แคปชั่นของป้าหมอพูดอยู่เสมอนะคะคนแท้ไม่ท้อคนท้อ ไม่ใช่คนแท้ <laughs> ว่าอย่างนั้นการทำนายดวงเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทเช่นเดิมนะคะแล้วก็วันนี้ป้าหมอมีบุญมาฝากนะคะเนื่องจากว่าใน วันสงกรานต์นะคะส่วนใหญ่แล้วก็จะทำบุญกันค่ะพี่น้องคะทอดผ้าป่าสามัคคีเนาะแล้วก็วัดนะคะเป็นโรงเรียนวัดบ้านป้าหมอนี่นะวัดราชประดิษฐ์นะก็มีการจัดทอดผ้าป่านะคะในเที่ยวนี้ป้าหมอเป็นเจ้าภาพหน่อยหนึ่งเนาะก็อยากจะชวนพี่น้องร่วมบุญกับป้าหมอนะคะนะไม่เยอะนะคะแล้วแต่ การกำลังศรัทธาแต่ว่าคนละ9 บาทพอค่ะถ้าเกิดว่ามีจิตศรัทธาทำบุญร่วมกันนะคะแล้วก็อนุโมทนาบุญนะคะร่วมกันล่วงหน้านะคะพี่น้องค่ะนะบางท่านก็ทำมาแล้วนะ <laughs> แล้วเดี๋ยวป้าหมอจะสรุปยอดนะก่อนวันทอด ผ้าป่าจริงนะคะก็คือวันที่12 เมษายนนะคะให้ทราบนั่นเองเราจะได้รับบุญทั่วกันก็บอกว่าการทำบุญนั้นเนี่ยถ้าทำคนเดียวนะคะทำคนเดียวก็ได้บุญเหมือนกันนะคะพี่น้องค่ะเนาะแต่ว่าถ้าได้บอกบุญท่านอื่นนั้นเราก็จะได้ร่วมบุญกันบุญกุศลแรงค่ะพี่น้องและการทำบุญไม่จำเป็นว่าจะต้องทำเยอะนะคะพี่น้องค่ะมี9 บาท 10 บาททำได้ทั้งนั้นเลยไม่เยอะค่ะอันนี้ก็คือการทำบุญเพื่อความสบายอกสบายใจนั่นเองค่ะโอเคค่ะมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันอาทิตย์จะต้องระมัดระวังเรื่องอะไรเป็นพิเศษนะคะ สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ทำนายโดยรวมบอกว่า ก็ พอพูดถึงเรื่องบุญก็ขึ้นบุญเลยค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ใบแรกเนาะชัดมิ้นใบที่สองดีมากมายก่ายกองคือเดอะซันใบที่สาม นะคะ สองเหรียญเนาะแล้วก็ไพ่ทักนะ ราชาดาบทำนายโดยรวมบอกว่าพี่น้องวันอาทิตย์นะหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเสนียดจันไรไม่มีนะคะแล้วก็พรุ่งนี้เจอทางออกทุกเรื่องนะโชคดีมีโชคมีลาภเข้ามามีทางออกนะคะโชคดีในเรื่องของบุตรบริวารถ้ามีและก็ยังคงที่จะต้องระมัดระวังเรื่องของการเงินอยู่นะจ้าพี่น้องจ๋านะสำหรับ2เหรียญนะคะและ สำหรับไพ่ทักนั้นก็คือเรื่องอารมณ์ละค่ะในวันพรุ่งนี้อาจจะไม่ได้ดั่งใจกับบริวารหรือมีปากมีเสียงกับบริวารนะคะซึ่งอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีอำนาจมากกว่าพี่น้องวันอาทิตย์เนาะหรือผู้ถือกฎหมายอันนี้เราต้องนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวไว้นะคะถ้าเกิดกรณีแบบนี้ในวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้องวันอาทิตย์จะเนาะมาดูเลขนำโชคค่ะมี2019 2019ค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องวันจันทร์นั้น ก็ จะมีบอกว่า ใบแรกนะคะนี่3ถ้วย ใบที่2 2ไม้เท้า ใบที่3นะคะก็จะเป็น อัศวินดาบและไพ่ทักนะคะก็คือ6ดาบนะสำหรับพี่น้องวัน จันทร์นั้นเนี่ย ก็รู้สึกว่าจะ ออกเดินทางอย่างด่วนๆนี้ทำกิจทำการนะคะ ทำกิจทำการออกเดินทางด่วนๆยังไม่มีเปลนนะคะพี่น้องค่ะนะ อันนี้ก็อาจจะสองไม้เท้าสองไม้เท้าก็ใครที่ว่างงานก็ไปทำงาน ใครที่กิจการนะคะนิ่งๆนี่ก็จะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนละในวันพรุ่งนี้นะจ๊ะนี่อย่างนี้นะมีข่าวดีเอาไว้อย่างนั้นนะและ สิ่งที่จะต้องระมัดระวังนะคะพี่น้องไพ่ทักนี่ก็คือเรื่องของสุขภาพละค่ะพี่น้องวันจันทร์เนาะนี่อย่างนี้นี่ นะเกี่ยวกับสุขภาพเนาะ เอ็นข้อกระดูกก็ได้ไขมันก็ได้นะแล้วก็มีโอกาสที่จะไปพบแพทย์ไปหาหมอตามหมอนัดเนี่ยแต่ว่าสำหรับ6ดาบนั้นทุกสิ่งทุกอย่างคลี่คลายไปในทางที่ดีละค่ะพี่น้องวันจันทร์นะจ๊ะ ฉะนั้นเรื่องอารมณ์ด้วยนะ 2-3 เรื่องนี้พี่น้องวันจันทร์จะต้องระมัดระวังในวันพรุ่งนี้ค่ะ มาดูเลขนำโชคค่ะมี3216เนาะ3216นะคะพี่น้องวันจันทร์ค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวัน อังคารเนาะ สำหรับพี่น้องวันอังคารนะคะ อังคารทำนายโดยรวม บอกว่า อะไรล่ะนี่ก็จะเป็น เด็ก ถือไม้เท้านะคะพี่น้องวันอังคาร แล้วก็9เหรียญอุ้ยดีจังพี่น้องวันอังคารดวงเริ่มเปิดนะคะและก็5เหรียญ5ดาบนะคะและก็ไพ่ทักนะคะสำหรับ8สำหรับ8ถ้วยนี่ มาทำนายกันค่ะพี่น้องวันอังคารค่ะเนาะพี่น้องวันอังคารเรื่องการงานเนี่ย เขาเรียกว่าตอนนี้พี่น้องอ่ะมีพลังเนาะ ทำงานลุยๆแล้วก็ ในลักษณะของการที่ยังไม่ทดท้อนะในเรื่องของการงานอย่างนี้นะค่ะและในวันพรุ่งนี้รอเงินได้เงินเนาะนี่ถ้าเกิดว่ารอเงินได้เงินไม่รอเงินก็จะได้เงินละ9เหรียญเนี่ยนะคะเป็นไพ่เงินที่ดีเนาะสำหรับ พี่น้องวันอังคารในวันพรุ่งนี้สิ่งที่จะต้องระมัดระวังเนี่ยทั้งสองเรื่องเลย ก็คือหมายความว่าระมัดระวังเรื่องบริวารนะคะในวันพรุ่งนี้จะทิ้งภาระ ให้กับพี่น้องวันอังคารนะรับผิดรับชอบหน่อยหนึ่งนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะฉะนั้นนะพี่น้อง นะเตรียม อย่างเบาๆก็คือ นะคะบริวารในที่ทำงานนี่ หยุดงานโดยไม่บอกไม่กล่าวนี่อย่างนี้นะเรา จะต้อง สะสางงานแทนหรือ รับงานแทนนะอย่างนี้และเรื่องของการเงินนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะ ก็เรื่องค้ำเรื่องกู้เรื่องการเงินนี่ก็ ถ้า มีการนัดหมายกันนะ เป็นค้ำเป็นกู้อะไรในวันพรุ่งนี้นี่ก็ต้องระมัดระวังละค่ะพี่น้องนะเพราะว่ามันทำให้เราผิดหวังนี่ไงไพ่เขาชี้แบบนี้นะโอเคนะคะพี่น้องอันไหนบอกว่าระวังนะเราระวังเอาไว้เนี่ยมันไม่เกิดก็ดีแล้วแต่ถ้าเกิดว่ามินเมว่าจะเกิดนี่เราก็อาจจะระมัดระวังนะคะเตรียม จากหนักเป็นเบาจากเบาไม่เกิดนั่นเองค่ะพี่น้องวันอังคารค่ะ มาดูเลขนำโชคกัน19แล้วก็58เนาะ19แล้วก็58นะคะพี่น้องวันอังคารค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวัน พุธนะคะกลางวันเนาะสำหรับพุธกลางวันนี่ดูกันนะคะพี่น้องคะเป็นแนวทางเนอะอย่าซีเรียสอย่าเครียดนะคะ เอาอย่างนั้นกันเอา นะคะ พี่น้องวันพุธกลางวันนี่หนึ่งถ้วยดีจัง3เหรียญก็ดีจังค่ะพวกนี้เนาะและก็เดฟูสบายอกสบายใจเนาะแล้วก็ไพ่ทักนี่7นะคะ7ดาบอ่ะทำนายโดยรวมเนาะเรื่องของอาหารการกินโชคดีบริบูรณ์ขึ้นสมบูรณ์ขึ้นคล่องตัวขึ้น เรื่องการเงินในวันพรุ่งนี้มีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนมีเงินเข้ามามีโชคมีลาภเข้ามาขายของดีสำหรับเจ้าของกิจการมีโอกาสเดินทางไกลไปพักผ่อนออกนอกพื้นที่ไปหรือหาลูกค้าก็ได้คือสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันสิ่งที่จะต้องระมัดระวังไพ่ทักเนาะก็คือเรื่องของหนึ่งสุขภาพและจ้าพี่น้องจ๋า7ดาบนี่นะอันที่สองก็คือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่ปิดบังซ่อนเร้นเอาไว้นะคะ ปิดบังซ่อนเร้นน่ะเอาไว้แล้วเก็บเอาไว้คนเดียว นะมีโอกาสความจะแตกนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันนะอย่างนี้นะ พี่น้องจะต้อง จะต้องยอมรับนะ กับการที่เราปิดบังอะไรเอาไว้แล้วมันเป็นเรื่องที่ไม่โอเคและเราก็ต้องรับดาบเอาไว้เนี่ยและถึงเวลาแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะรับผิดชอบไหวคนเดียวอะ ความแตกปั๊บเนี่ยคนในครอบครัวต้องรู้นี่เราต้องยอมรับนะคะ ในลักษณะของสิ่งที่เราปิดบังเอาไว้นะคะพี่น้องนะนี่ถ้าเป็นแบบนี้นี่มันจะมีหนึ่งเรื่องสองเรื่องที่พี่น้องวัน พุธกลางคืนเนี่ยยังแกะ ไม่ได้นะคะเช่นเรื่องเงินหรือเรื่องบริวารหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่แอบซ่อนเร้นเอาไว้เนาะไม่ให้คนในครอบครัวทราบเนี่ยนะคะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้นี่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยอย่าให้ความ แตกนะคะพี่น้องค่ะนะเราควรที่จะปรึกษาและก็บอกความจริงกับเขาซะนะมันก็จะหนักเป็นเบาจากบอกไม่เกิดนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ มาดูเลขนำโชคค่ะ13แล้วก็07นะ13แล้วก็07นะคะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างนะคะ สำหรับพุธกลางคืนทำนายโดยรวม ขออนุญาตจับไพ่แทนนะคะพี่น้องนะ มีนะคะ7เหรียญนะคะ แล้วก็4เหรียญอุ้ยดีจังขึ้นเงินเนาะแล้วก็เดอะสตาร์ดีมากนะคะและก็ ไพ่ทัก6เหรียญอุ้ยดีเนาะพูดถึงดีเนาะขึ้นเหรียญเนี่ยพี่น้องวันพุธกลางวันกลางคืนนะคะ เนี่ยก่อนหน้านี้ก็เล็ง ที่จะหาเม็ดเงินเข้ามานะวางแผนที่จะลงทุนทำอะไรนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่า ไม่กล้าที่จะลงทุนในระยะนี้ นี่ขี้เหนียวนี่นะคะ ไพ่ชี้บอกว่าต้องรอไปอีกนิดนึงนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนนะ แต่ว่าถ้าเราเริ่มลงมือทำนะคะพี่น้องนะมีเม็ดเงินเข้ามาแน่เนาะแต่ว่าถ้าใครทุนน้อยเบี้ยน้อยหอยน้อยตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องเก็บกระแสเงินสดเอาไว้เนี่ย ให้มากที่สุดนะคะพี่น้องนะ อย่าเพิ่งลงทุนก่อนนะคะเอาอีกสักระยะหนึ่งนะคะเนี่ยก็จะลงทุนได้นี่ก็บอกว่าต้องรอคอยหรือใครที่รอเงินอยู่นะคะยังไม่ได้เนี่ย ก็จะได้เนาะรออีกนิดหนึ่งนะเดอะสตาร์ฉะนั้นพี่น้องวันพุธกลางคืนดีจังดีจังค่ะในวันพรุ่งนี้นะและก็ไพ่ทักเนี่ย6เหรียญก็คือเครดิตในเรื่องของการเงินยังดีอยู่เนาะใครที่ขอเครดิตเอาไว้นะมีโอกาสได้นะจ๊ะพี่น้องจ๋านะและให้ระมัดระวังจะมีคนมาพึ่งพาอาศัยเรื่องของการเงินนะคะ <laughs> หรือเราพึ่งพาอาศัยเขาแต่เรามีเครดิตไม่เป็นไรค่ะพี่น้องวันพุธกลาง คืนป้าหมอถือว่าไพ่แบบนี้ถือว่าดีนะคะเอาละมาดูเลขนำโชคค่ะมี7 4 1 7โทษนะคะ7 4แล้วก็16นะ7 4แล้วก็16นะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นแบบไหนดูกันค่ะ นะ ใบแรกนี่ก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องที่น่ายินดีในส่วนของครอบครัวเนาะอยู่แบบสามัคคีอบอุ่นนี่อย่างนี้นะคะร่วมแรงร่วมใจกันแต่วันพรุ่งนี้ไม่ได้ดั่งใจหน่อยนึงต้องระวังนะคะ และก็ ไม่ได้ดั่งใจกับบริวารและไพ่ทักก็คือราชินีนะคะพี่น้องขาเกิดอะไรขึ้นในวันพรุ่งนี้อย่างเช่นกับบริวารเนี่ย ในเรื่องของ หนึ่งค้ำกู้นะคะเลื่อนไปก่อนจะดีหรือลงทุนทำอะไร เลื่อนไปก่อน ก็จะดีนะคะอย่างนี้แต่ถ้าเลื่อนไม่ได้นี่ต้องศึกษา นะคะต้องศึกษาข้อมูลให้ดีนะไม่งั้นเลยเราจะนะโดนหักหลังนะโดนเอาเปรียบนะคะพี่น้องนะถ้าเป็นแบบนี้นะคะ และถ้าเป็นแบบนี้นี่ไพ่อย่างนี้ก็คือให้เราระวังเรื่องของบริวารเหมือนกันเนาะนินทาว่าร้ายใส่ร้ายป้ายสี แทงข้างหลังค่ะพี่น้องค่ะเนาะไม่ค่อยโอเคกับเราสักเท่าไหร่ในวันพรุ่งนี้นะมีการพูดกันในลักษณะไม่ค่อยดีกับเราฉะนั้นแล้วเรื่องนี้ป้าหมอว่าเป็นเรื่องปกตินะแต่เรารู้ทันแค่นั้นเองค่ะส่วนไพ่ทักดีมากมายยังไงแล้วพี่น้องวันพฤหัสบดีก็ให้เป็นราชินีเนาะ ใช้ความรักความเมตตาและก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติซะนะคะเป็นเรื่องเด็กๆเนาะอย่างนี้นะราชินียังไงแล้วก็ยังเป็นราชินีควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้อยู่นะคะ แต่สำหรับพี่น้องบางท่านเนาะเนี่ยแต่งงานแล้วก็มีบุตรนะ ก็อาจจะเจ็บท้องคลอด <laughs> แล้วอาจจะผ่าคลอดนะคะพี่น้องนี่เราทำนายสนุกสนุกเล่นๆกันนี่เป็นอย่างนี้นะได้ด้วยค่ะพี่น้องเนาะ มีโอกาสที่ว่าจะไปโรงพยาบาลนะผ่าตัดเล็กผ่าตัดน้อยนะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่เป็นโรคร้ายนะคะพี่น้องอาจจะเป็นเรื่องของการตกแต่งร่างกายก็ได้เนาะไอ้ร่างกายของเรานั้นดีขึ้นเนาะอย่างเบาๆก็คือ เอาไปทำฟันอย่างนี้ไปดัดฟันอย่างนี้ผ่ากรามอย่างนี้ไงก็ได้นะคะพี่น้องนะ ฉะนั้นแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องปกตินะคะพี่น้องนะค่ะมาดูเลขนำโชคกัน10แล้วก็33เนาะ10แล้วก็33ค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันศุกร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์ สำหรับพี่น้องวันศุกร์ทำนายโดยรวมนะคะ วันศุกร์ ศุกร์ทุกวันเอาเป็นยังไงเนาะ ก่อนหน้านี้ก็อารมณ์เป็นเด็กๆนะ in love in love นะคะในวันพรุ่งนี้ก็คงยังมี ควบคุมทัพอยู่นี่เป็นทั้ง พ่อทัพหรือแม่ทัพนะ ขึ้นราชินีนะคะแล้วก็สายเปย์ไว้ดีจังพี่น้องวัน ศุกร์ในวันพรุ่งนี้ดีค่ะดีนะคะนี่อย่างนี้ก็คือมุ่งมั่นตั้งใจทำงานคิดโครงการใหม่ๆนะคะทั้ง ทัพผู้หญิงและก็ทัพผู้ชายนี่เนี่ยนะคะนี่อย่างนี้เลยและยังคงไพ่ทักดีก็คือมี ผู้หลักผู้ใหญ่บริวารคนรักให้การสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องวันศุกร์เป็นอย่างดีอะค่ะนี่อย่างนี้นะ แต่ว่าก็ต้องเตือนเนาะพี่น้องวันศุกร์ก็อย่าสายเปย์นะคะพี่น้อง สายเปย์นะคะ ก็ตัวเอง ไม่ค่อยที่จะมีเงินนะใครขอยืมเงินหรืออย่างไรเนี่ย มีโอกาสที่จะควักให้หรือยืมคนอื่นให้อีกทีหนึ่งคือพี่น้องวันศุกร์นะ <laughs> ใจดีนะคะแต่ว่าในวันพรุ่งนี้โชว์ดีมากมายนะคะพี่น้องค่ะเนาะ พี่น้องวันศุกร์เริ่มดีขึ้นค่ะ เอาละมาดูค่ะ เลขนำโชค11แล้วก็45เนาะ11แล้วก็45นะคะพี่น้องวันศุกร์ค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องจ๋าเนาะ วันเสาร์ทำนายโดยรวมนะ พี่น้องวันเสาร์นะคะยังคงที่จะรับผิดชอบงานหนักๆอยู่นะคะสำหรับราชินี ไม่ใช่สตริงนะคะแล้วประกอบไปด้วย ในวันพรุ่งนี้ก็ไพ่ชาลีออตขึ้นก็คือ มีการว่าอาจจะ ทำงานหนักเคลียร์งานออกเดินทางนะคะหาลูกค้าประสานงานติดต่อเจรจาเนี่ยเป็นนักรบอัศวินนักรบอย่างนี้นะ เหนื่อยนะแต่สำเร็จนะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนแล้วค่ะพี่น้องค่ะเนาะนี่นะบางท่านก็อาจเจอ <laughs> คนที่ใช่เจอรักแท้นะว่าอย่างนั้นนะ แล้วก็มีข่าวดีนะไพ่ทักก็คือ6ไม้เท้าพี่น้องวัน เสาร์เนาะ มีโอกาสเดินทาง ไปหาลูกค้าไปติดต่อเจรจาสำเร็จนะคะในวันพรุ่งนี้นะ และอาจจะได้ข่าวดีด้วยนะรอข่าวอยู่ก็จะได้รับข่าวดีนะคะสำหรับ6ไม้เท้าฉะนั้นแล้วพี่น้องวันเสาร์ในวันพรุ่งนี้เหนื่อยไม่เหนื่อยเปล่านะคะพี่น้องค่ะเนาะดีเกือบทุกเรื่องละค่ะในวันพรุ่งนี้จ้า มาดูเลขนำโชคค่ะ8726เนาะ8726ค่ะพี่น้องวันเสาร์ค่ะฉะนั้นป้าหมออวยพรเนาะให้พี่น้องทั้ง8วันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีจ้า
Alexa.